ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน บอกกับฉันว่าโลกนี้มีเธออยู่ เพราะฉันไม่เคยรู้สึกอะไรมากมายเท่านี้ อยากให้รู้ว่าแม้จะอยู่ห่างไกลถึงแม้จะอยู่ตรงไหน แต่โลกนี้นั้นมีแค่ใครสักคนหนึ่ง ให้คิดถึงกันทุกวันจะทำให้หมดคำถาม ตลอดไป อยู่ด้วยกันและจะอยู่ข้างๆกันบนโลกใบนี้ อยู่ด้วยกันและจะอยู่ข้างๆกัน ตลอดไป